สวัสดีค่ะ ไทยนิยมคามสวยนะคะ แม่สวยสกลนครนะคะ วันนี้ยังไม่ได้ยกคลิปสักคลิปเลยนะคะ โอ้แต่ละคนสะบักสะบอมดูหน้าไม่ได้เลย น้องเผือกไม่สบายค่ะ ไม่รู้เป็นอะไรนะ เอ่อเดี๋ยวจะไล่ไปตรวจโควิดอยู่นะ คุณแม่ก็ไม่สบายตาลอยๆนะ ไม่รู้เป็นอะไรนะ รู้สึกคันเนื้อคันตัว วันนี้ก็เร่งจัดของนะคะ เร่งจัดของให้ให้เสร็จนะคะ ตอนนี้คุณแม่เคลียร์เคลียร์เงินทั้งหมดเสร็จแล้วนะคะ รอแต่ท่านโอนเงินมา ท่านได้โอนมาเสร็จปุ๊บส่งปั๊บ แต่วันนี้ส่งไม่ทันแล้วนะคะ ส่งเป็นพรุ่งนี้ทั้งหมดเลยนะคะ คุณแม่จะเคลียร์งานให้เสร็จก่อนที่คุณแม่จะขึ้นเขาใหญ่ คุณแม่มีธุระด่วนไปเขาใหญ่วันที่สิบสี่ สิบห้านะคะ วันที่สิบสองพรุ่งนี้น้องเผือกก็ดูอาการน่าจะได้หยุดงานเนาะ ดูอาการสลึมสลือ เพื่อเอาแรงมาตั้งโรงทานวันที่สิบสาม วันที่สิบสามเราจะมีตั้งโรงทานไข่สี่ร้อยฟองนะคะ ไข่เจียวนะคะ ไข่เจียวสี่ร้อยฟอง แล้วก็จะมีโรงทานน้ำ โรงทานน้ำหวานสองสามอย่างนะ โรงทานน้ำหวานแล้วก็น้ำเปล่าด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวบุญมาฝากน้องเผือกวันนี้เนี่ยน่าจะ เดี๋ยวสักครู่น่าจะได้ปิดร้านแล้วดูสะบักสะบอมมากเลย คุณแม่ก็ คุณแม่ก็ล้าอยู่แต่ใจสู้ อย่าไอใส่ฉันจะไม่ได้ใส่แมสค่ะ ที่ยกคลิปตรงนี้ก็คือ พอดีคุณแม่ท่านรหัสอรไทยนะคะ ท่านอรไทยนะคะ ท่านฝากของมาให้นะคะ ก็เลยมากราบขอบคุณท่านนะคะ แล้วฝากให้น้องเผือกด้วยนะคะ น้องเผือกดีใจใหญ่เลย น้องเผือกเป็นมีอะไรเนี่ย
ไข่เค็มค่ะ
น้องเผือกดียังรู้ได้ยังไงว่าเป็นไข่เค็มยังไม่ได้เปิดเลยนะ
คุณแม่บอก
คุณแม่บอกใช่ไหมคะ
นะ
คุณแม่ก็ได้กล่องใหญ่ๆนะคะ อันนี้คุณแม่ได้หนึ่งกล่องนะคะ ท่านก็ฝากทุเรียนมาให้ตอนนั้นก็อร่อยมาก อันนี้เดี๋ยวเปิดดูก่อนนะคะ ว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเปิดดูน้องเผือกเปิดดูเอาเก้าอี้มา เปิดดูเอาเอากรรไกรมา เดี๋ยวเปิดดูก่อนนะคะ ว่าข้างในมีอะไรบ้าง อันนี้ของคุณแม่นะคะ ต่างคนต่างเปิดกันนะคะคึบครับคึบครับนะ ต่างคนต่างเปิดกันคึบครับดีใจใหญ่เลยน้องเผือก น้องเผือกนะ
อันนี้หนูฝากให้พี่นุ่ม
จ้าลูกมาเอาวางตรงนั้นเลย แนวน้องเผือกนะคะ อันนี้ของคุณแม่ค่ะ อันนี้ของคุณแม่ค่ะ อันนี้ของน้องเผือก เสียงโทรศัพท์
โทรศัพท์มาอีกแล้ว
โทรศัพท์กันก็ดังคอยแท้ฮัลโหลคุณพ่อ อะไรคะคุณพ่อ
โอ้เออแม่พอดีพี่พิษครับป้านางอย่างเขาเขามาละสามคนแต่ว่า เพราะกุ้งเห็นกำลังสิใกล้สิเรียกเราล่ะค่อยๆกลับไปอาบน้ำไปตัวไปซื้อสปอร์ตซื้ออย่างก่อนเดี๋ยวไอ้แม่ไอ้ตาดีมันมาหรือเปล่ายังแม่
มาอยู่
โอเคโอเคไปแต่งตัวเลยก็ได้เด้อ
ผัวก็ยากนำแต่ส้มลมแนวบ่ได้เงิน เมียก็ยากนำจัดของ ยากนำคนบ่สบาย อ่าเปิดออกมาแล้วนะคะโอ้โห เปิดออกมาแล้วน้องเผือกได้กี่กล่อง
กินยาเลย
คุณแม่สวยได้สองกล่อง
กินแล้ว
กินมะนาว
ค่ะ
กินแล้ว
ตาเจ้าแดงเจ้าเป็นแล้วโควิดเล่นหนัง
คุณแม่คุณแม่
เฮ้ยไปหาว่าวหลาย
อ้าว
คอยตรวจแล้ว
นี่เจ้าเบิดซื้ออ่ะนี่ล่ะมือนี่
โอ้ไป
ตาเจ้าแดงแดงเลย
มันแดงตั้งแต่ตั้งแต่เกิดเลยนะ
แดงแต่นแต่ใดแล้วเป็นต้อคอยตรวจแล้ว
ไม่ปวดเลย
คุณแม่ได้สองกล่องนะคะน้องเผือกได้
ตรวจ กองหนึ่ง
เออหนึ่งกล่องน้องเผือกได้หนึ่งกล่องไข่เค็ม
พยายาม
อ่าแม่ไม่เคยเห็นเลยนะเนี่ย
ไข่เค็มเชียร์
เอาแล้วเราต้องทำยังไงกิน
ก็กระเทาะมัน
ล้าง
ดิ
ขูดขูดมันออก
ไปล้างก่อน
เอาไปล้างก่อนเหรอ
ค่ะ
คุณแม่ไม่เคยเคยกินแต่เขาปอกมาให้กินแล้ว
ก็
อ๋อเป็นอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ่า คุณแม่เพิ่งเคยเห็นนะว่าเห็ดละโงก
<laughs> ไข่เค็มไชยาเป็นไข่เค็มที่อร่อยอ่ะของดีจังหวัดทางทาง
บอก คุณแม่นึกว่า
ทางนคร
ถ้าถ้าเป็นสมัยคุณแม่ตอนเด็กๆนะ แต่เขาเขาเรียกว่าเป็นตัวเบ้านะ ตัวเบ้าที่แบบ ตัวเบ้าเนี่ยมันแกะออกแกะแกะออกมามันก็จะเป็นตัว มันมันมันตัว
เป็นตัวแล้วก็กินเลยยกเลย
แล้ว ใช่เราไปกินแล้วเอามาหมกใส่ไข่กิน ตัวตัวกุจีใหญ่นะเป็นตัวเบ้าตัวใหญ่ๆนะมันก็จะอุ้มๆนะแกะออกมาก็จะเป็นตัวเบ้าอยู่ข้างในเอามาหมกใส่ไข่กิน
กี่
กุจีใหญ่นะ
กี่แดง
เออนั่นแหละ
อันนี้เขาต้องล้าง
อันอันนี้ไข่เนาะโอ้ไม่เคยเห็น ขอบคุณแม่ อรไทยนะคะรหัสเจ็ดร้อยนะคะคุณแม่ได้สองกล่องนะคะคุณแม่ได้สองกล่อง
ค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ เรา เราต้มกินเหรอ
ต้มข้าวต้มแล้วก็ใส่กับ
และ
เหรอ
ผักกาดดองแล้วก็บีบพริกหั่นพริกมะนาวบีบ
อันนี้
ค่ะ
ใส่แล้วก็หอม
ต้มต้มหรือว่าต้มกินหรือว่าทอดกินทอดไข่ดาว
ทอดก็ได้
ทอดไข่ดาวเดี๋ยว
ค่ะทอดก็ได้
ไม่รู้ว่ามันสุกยัง
พรุ่งนี้จะ
ยังค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ยังไม่สุกค่ะต้องเอาไปทอดล้างแล้วไปทอดนะ
ไม่สุก ค่ะ
ขอบคุณคุณแม่อรไทยนะคะ
ค่ะเลยค่ะ
ขอบพระคุณท่านมากเลยนะคะได้กินอาหารอร่อยเลยของเมืองอะไร
ชยาค่ะ
ของเมืองไชยานะคะ
สุราษฎร์ค่ะ
ของเมืองใจ
ของดีเมืองสุราษฎร์
ของดีเมืองสุราษฎร์นะคะ
ไข่เค็มไชยาของดีเมืองสุราษฎร์
ไข่เค็มไข่ยาของดีเมืองสุราษฎร์
อำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานี
จังหวัดสุราษฎร์ธานีมาไกลเลยไข่เค็มมาไกลเลยจากสุราษฎร์ธานีเลย
ค่ะ ค่ะ
กราบขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอให้ท่านมีร่างกายแข็งแรงนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้ทอดกินวันที่เราตั้งโรงทาน
จ้ะ
แล้วเราก็แบ่งคนที่มาช่วยตั้งโรงทานได้กินด้วยเนาะ
จ้ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ